โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพนะครับผมวันนี้เราจะมาขี่เจ้า BMW S1000RR นะ จากคลิปที่แล้ว แบตกล้องน่าจะหมด คลิปนี้ก็ถ่ายรูปยามเย็นขี่รถเล่นยามเย็นนะ ก็เดี๋ยวคันนี้เป็นท่อ Austin Full Racing Austin ไม่ใช่ Full <laughs> Austin Racing Full Titanium นะครับผม Full เลยเดินคอ Full เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ เพื่อความสวยงามนะครับผมเราต้องถ่ายรูป ขอให้นี้แหละ นี่อีกนิดนี่ตัวนี้เป็น AUSTIN Racing Full Titanium นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ นี่หน้าจอที่คุ้นเคยของเรานะ แน่เทพเลย โอ้ยเท่จริง รู้สึกถึงความขลังนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นโหมด user นะครับผม ก็เราจะมาสตาร์ทกันดีกว่า น่าจะเป็นที่รำคาญของประชาชนมั้งนะ จริงๆด้วย นี่เป็นไง นี่ลองขับขี่นะ ต้องเปิดไฟสูงป่ะ โห แม่งสว่างจ้าเลย เด็กๆ FC เพียบเลย นี่น้องๆเพียบเลย โคตรลั่นอ่ะ คลิปที่แล้วแบตน่าจะหมดนะเพราะกล้องมันเลยตัด ก็เดี๋ยวลงทางงานเลยแล้วกันเนาะก็จะตอนแรกจะลงเป็น EP เดียวเลย เป็นคลิปนี้ไปลงกับคลิปที่แล้ว แต่ว่ามันแบบยังไงอะเดี๋ยวคนดูจะดูเบื่อเอานะ นี่มีสาวอีกแล้ว นี้สาวเยอะจัง โอ้โห รถเยอะมากนะครับผม นี่เราออกข้างหลังก็ได้วะ โอ้โห เลี้ยวไหนได้อ่ะ เลี้ยวซ้ายได้ปะ เออขอเลี้ยวซ้ายได้ปะ ไปได้ไหม มันจะติดปะ โอ้โห รถเยอะทุกที่เลยอะ เรามาสองสาวในหมู่บ้านนะโอ้ยพยาบาล นี่พยาบาลอยากเป็นคนป่วยอะครับผมนี่อยากเป็นคนป่วยขึ้นมาทันทีเลยครับ โหพยาบาลขาวไหมก็ขาวอยู่นะผิวสีแทน น่ารักปะ ก็พอได้นะ เออ อันนี้ก็น่ารักเลยโอ้โห ขาสั้น นี่ก็น่ารัก โอ้ยมีแต่คนน่ารักน่ารักน่ารัก เย้ อันแน่ เปล่าไม่มีอะไร อะไรวะเชือก มันจะเลี้ยวได้เลยปะ ตอนเนี้ยรองเท้าพี่อ่ะน่าจะไหม้แล้วแหละเพราะมันร้อนมาก เฮ้ยเฮ้ยไฟเขียวเหรอเฮ้ยไฟแดงไฟแดงเฮ้ยได้ปะได้ปะเฮ้ยอย่าพึ่งดิบต้องได้ดิ เฮ้ย อย่ารีบไปไม่ใช่รถของเรานะฮันแน่ เฮ้ย ไม่เอานะเราจะไม่กลับรถนะครับน้องๆหนูๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ ไปได้เลยปะ ก็อัดอยู่วะอัดอยู่ ไฟออกแล้ว ไฟออกแล้วไฟออกแล้ว ดีครับ ใครก็ไม่รู้จัก แต่น่าจะเป็น FC ที่ตามหรือ ไม่รู้อะก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ใครไปก่อนเราไปก่อนวะ ไปได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปบนข้างหน้านะ มันตดดังมากอ่ะ เดี๋ยววนหน้าเดอะทีเอาก็ได้ วนเนี่ย ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์หน่อยป่าเราไม่ได้จอดหรอกเราจะวน เพราะเดี๋ยวมันมืดแล้วแล้วเดี๋ยวมันอันตรายนะ เอ้ยวนง่ายมากเลย แต่วนยากนะวน มันใช้วงกว้าง ครับก่อน ขอบคุณครับ เหมือนขี่รถหาสาวมันไม่รู้อ่ะ ทำโก้โชว์สาวเงี้ยเสี่ยวที่ผาย เปล่าไม่ใช่กูหรอกพูดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะสอนใช้ cruise control นะครับผม กดตรงนี้ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไม่ได้ขับนะครับ เวลาเราจะ ยกเลิก cruise control เราก็แค่แตะเบรกนะแค่แตะไม่ได้กำนะแค่แตะเบรกมันก็จะไป อันนี้เลยนะครับมันก็จะยกเลิกให้ นี่มา เห็นได้เห็นได้เห็นได้เมื่อกี้พี่แตะอ่ะ เป็นไง นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนี่เป็นไงเป็นไงไม่มีอะไรเลยนี่ พอแตะเบรกมันจะหาย อ่ะเป็นไง เห็นนะ ล็อกคันเร่งล็อกความเร็วโดยไม่มีอะไรกั้นไง ไปแล้วช้า โอ้ยอย่างกับคนบ้า เอาใหม่เอาใหม่ มันถึง10 นาทีปะ กล้องอัดอยู่วะอัดเว้ย แบตยังไม่หมด โอ้ยเราจะเป็นหวัดเป็นโควิดแล้วแน่เลย เราเล่นเราเล่นให้เราเล่นนะ เดี๋ยวพี่กลับบ้านละรู้สึกหิวข้าวละ ไม่รู้กล้องมันกี่นาทีอะ ดูดูก่อน โอ้ย15โห นานแล้ว 15 ทีนี้ก็นานอยู่นะ ถ้าเป็นคลิปอะคนคงดูตามคงดูเพลินอะพี่ขอไปหน่อยได้ไหมครับอ๋อได้มากเลยได้ กูจะบอกว่าได้เลยหนุ่มไม่ใช่ว่าได้มากไอ้สัตว์ ใช้วงเลี้ยวได้กว้างมาก โอ้โห ใครที่ชื่นชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม โอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าม้ามันมาช้าลาเลยต้องไปก่อน โอเค เล่นเองตบเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาก่อนพี่ให้ขอไปก่อน แหมไอห่านี่รีบ ไอรถเก๋งมันรีบ <laughs> แกล้งเล่นนะแกล้งเล่นอันนี้คือการหยอกนะผม